ผมสวัสดีครับผมผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่ตลาดนัดบ้านยูงทอง ตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมตลาดที่นี่เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับเมื่อก่อนเปิดทุกวันเสาร์นะครับไม่อยากตกกระแสราคาวัวก็ กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมครับ ครับผมสวัสดีครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้หมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้าเองนะครับผมนี่หมื่นเจ็ดพันห้า
แม่สาว
แม่สาว แม่สาวใกล้ผสม
พี่น้องมากไป
แม่สาวใกล้ผสมนะครับผม หมื่นเจ็ดพันห้า ราคาน่าเลี้ยงเลยครับผมตัวนี้ นี่ ความสูงท้ายน่าจะได้สักร้อยยี่สิบห้านะครับผมประมาณนี้ นี่แม่สาวใกล้ผสมนะครับ ขึ้นแล้วป่ะครับนี่
บอมัน มันขึ้นมันขึ้น
มันขึ้นแล้ว
เออ
นี่ใกล้ผสมแล้วนะครับผมตัวนี้
เออผสมได้เลยนี่
ชมได้เลยนะครับผม
อืม
<laughs> เอามากี่ตัวครับ
เอามาห้าตัวนี่
อ่ะตัวฝั่งนู้นได้บ่
ตองนู้นนี่สามตัวนี่
ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าแม่ลูกบ่
ตัวแม่ลูกสามตัวลูกสองตัว
อ๋อลูกสองตัวเลย โอ้โห ลูกหัวปีท้ายปีนะครับเนาะ
แม่นแม่น
<laughs> นี่ครับผม
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าได้สามตัว สี่หมื่นห้านะครับผมได้สามตัวมีลูกมากี่ตัวแล้วครับตัวนี้
ลูกสองตัวนี่นะ
ลูกสองตัวนี้เลยใช่ไหมอ๋อ ครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูลูกเขาครับ ลูกตัวเมียทั้งสองนะครับ ลูกตัวแม่ นี่ ลูกตัวเมียทั้งสองนะครับผม นี่ ราคานี้ราคาสามตัวนะครับ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สองแปดศูนย์
สองแปดศูนย์
ศูนย์ห้าสามหก
ศูนย์ห้าสามหกพ่ออยู่ไหนครับนี่
อยู่พยัคฆ์
นัดก่อนได้มาไหมครับ
ไม่ได้มาไม่ได้มาเพิ่งมาเพิ่งมา
ไม่ได้มาใช่ไหมอ๋ออยู่อยู่พยัคฆ์
อืม
ครับผม
อืม
นี่ครั้งแรกเลยวะครับ
แมน
<laughs> แรกหมานเลย ครับผมของครับ
อืม
อันนี้นี่ของใครครับนี่ตัวขาวนี่
อันนี้กันนี่ละยี่นี่ละ
ของของพ่อบ่เท่าไหร่ครับนี่
อืม ตัวนี้ขายแล้ว
อ๋อตัวนี้ขายไปแล้ว
อืม
เท่าไหร่ครับตัวนี้ขายไป
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
อืม
ท้องไหมครับราคานี้
ยังมาทนทองมันกำลังมันกำลัง
ยังไม่ท้องนะเนาะ
เสื่องเป็นขับอยู่เนี่ยกำลังเป็นขับ
อ๋อครับผมนี่ตัวนี้ขายไปแล้วนะครับผมสองหมื่นเจ็ด นี่
มีปัญหาบ่ บ่มีบ่มี
<laughs> ครับผม ครับ ไปกันต่อครับผม แม่ลูกงามนี่ของใครครับเนี่ยของพ่อบ่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสองนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่งามนะครับผมแม่ลูก นี่ ลูกเคฟสามหนึ่ง นี่ครับผม งามนะครับงามทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม แม่เขาน่าจะท้ายได้สักร้อยสี่สิบห้าได้นะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูลูกครับ นี่ลูกชายครับผม ลูกลูกชาย เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ มีใบหลอดไหมครับพ่อ
วัวหาย
หายบ่นี่ครับผมแต่ลูกงามนะครับเนาะ แม่ก็งาม เปิดไว้เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองต่อรองได้
นิดหน่อย
นิดหน่อย เจ็ดสิบสองต่อรองได้นิดหน่อยนะครับผม นี่งามนะครับผมทั้งแม่ทั้งลูกเลย ราคาหน้าต่อรองนะครับผมนี่
เรียกไม่เยอะ
ครับ
เบียดเบียด
อันนี้ลูกลูกแรกเลยป่ะครับนี่
สิบสอง
ลูกสอง กี่เดือนแล้วครับนี่
สามเดือน
ได้สามเดือน อู้สามเดือนตัวใหญ่นี่นี่
แม่มันส่ง
โอ้โห
กินนมสามสิบนาทีกินทิ้ง เดี๋ยวเดินมาใหม่อีกแล้วเดี๋ยวมันกินให้ดูอีก
ครับ กินนมเก่งมาก คุณพ่ออยู่ไหนครับนี่
บ้านด่าน
รบกวนคุณพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าหกห้า
เก้าหกห้า
เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์
เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ครับผมผมครับ อันนี้มาซื้อวัวป่ะครับ
ครับมาดูวัวครับ
ครับผมผมครับ นี่ พาไปดูฝั่งนู้นครับ ตลาดที่นี่ก็ เริ่มคึกคักแล้วนะครับผม วัวก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ท่านใดกำลังอยาก หาวัวเลี้ยงนะครับผมลองมาที่ตลาด บ้านยูงทองตำบลสนามชัยได้นะครับผม เท่าไหร่ครับพ่อ ของของใครของของนู้นเหรอ เท่าไหร่ครับผม ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่ ตัวผู้นี่ สี่สิบ สี่หมื่นนะผมนี่ นี่ครับผมสี่หมื่นนะครับ
แม่ลูก
ตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้ความสูงท้ายน่าจะได้สักร้อยสี่สิบนะครับสี่สิบบวกเลยแหละ นี่ครับผมกี่ปีแล้วครับตัวนี้ครับ สองปีกว่า ลูกหลอด ลูกพ่อไหนครับนี่ ไม่แน่ใจนะครับเนาะ นี่ครับผม แต่พี่แกบอกว่าลูกหลอดนะครับผมแต่ว่าไม่แน่ใจว่าลูกของพ่อตัวไหนนะครับ นี่เปิดไว้สี่หมื่นนะครับผมตัวนี้ คุณพี่เอามากี่ตัวครับ ตัวนี้เลยบอก ตัวนี้เท่าไหร่ครับ สองหมื่นห้านะครับผมนี่สองหมื่นห้าวัวสาวป่ะครับ วัวสาวนะครับนี่ วัวสาวใกล้ผสม เปิดไว้สองหมื่นห้านะครับผมตัวนี้ ตัวนี้แหละครับ เหมือนกันเลย นี่ ราคาเท่ากันนะครับผมแล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับผมแดงกับขาวครับ นี่บามันแดงบามันขาว ความสูงท้ายทั้งสองตัวก็ประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่ วัวสาวเหมือนกันนะครับผม บนรถใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเลยครับวันนี้ <laughs> อยู่ไหนครับนี่
ฮะ
อยู่ไหนครับ
อยู่สตึกนี่แหละครับ
ฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับผม
สี่หกแปด
สี่หกแปด
สี่สี่หกศูนย์ครับ
สี่สี่หกศูนย์ ครับผมผมครับนี่ สนใจก็โทรมาหาพี่เขานะครับ บามันแดงบามันขาวครับ แล้วก็ตัวนี้ครับนี่ ตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้ นี่ ครับผมไปกันต่อครับ โอ้ ของใครครับนี่จ่ายลูกงามเลยนี่ ของพี่เหรอเท่าไหร่ครับนี่ สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ดนะครับผม นี่ให้ลูกงามนะครับ นี่ ลูกเขา กำลังจำมั่มเลยนะครับผม <laughs> นี่แม่เขาครับ แม่เขาครับแม่โบ๊ทนะครับผมนี่ โบ๊ทโบ๊ท งามอยู่นะครับผม นี่ใครชอบเท้าโบ๊ทนะครับผม นี่ เดี๋ยวให้ดูลูกชายครับ นี่ครับ นี่
เอาน้องมายัง
ลูกแรกวะครับ ลูกสอง ลูกลูกพ่อไหนครับตัวนั้น ไม่รู้กัน <laughs> เปิดไว้เท่าไหร่นะ
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดต่อรองได้นะครับเนาะ อยู่ไหนครับนี่
ตุ้มหลัดครับ
เอามากี่ตัวครับ
มาสองตัว
ตัวตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้สามสิบเจ็ด
ตัวนี้สามสิบเจ็ดนะครับผม นี่สามหมื่นเจ็ดนะครับผม ความสูงท้ายน่าจะได้สักร้อย สามสิบห้านะครับ นี่ แม่นี่ท้องป่ะครับ
ครับสองสองเดือน
ท้องสองเดือน สมหลอดป่ะครับ สมหลอดมานะครับผมนี่ท้องสองเดือนนะครับผม ตัวนี้ รบกวนฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าสี่แปด
เก้าสี่แปด
ศูนย์เก้าหกแปดครับ
ศูนย์เก้าหกแปดครับผมขอบคุณครับนี่ เออ งามนะครับผม แม่เท้าโบทอีกตัวก็จ่ายลูกจ่ายลูกดีนะครับผมนี่ตัวนี้นี่ ลูกเขาน่าจะได้สัก ไม่ถึงน่าจะไม่ถึงเดือนนะครับผมตัวเมื่อกี้ ใช่ไหมพี่
ครับ
ลูกยังไม่ถึงเดือนหรอกครับผมผมครับ ห้าหมื่นสองนะครับผมคู่นี้ นี่ให้ดู
ห้องห้องมองขายพระท่านหูเด้อ
ราคาราคาห้อง
ครับผม
ราคาร้องนะครับผม
ราคาร้อง
ห้าหมื่นสอง นี่สองตัวนะครับผม ตัวผู้ทั้งสองนะครับ นี่ อายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
เดือนเนาะซ้ำนี่เนาะบ่เคย
<laughs>
สองขวบ
ประมาณสองขวบนะครับเนาะ
สองปีนี่แหละครับ
ประมาณสองปีครับผม ความสูงท้ายน่าจะได้ร้อยยี่สิบได้อยู่นะครับ ประมาณ ท้ายประมาณร้อยยี่สิบนะครับเท่าๆกัน คู่นี้ก็ห้าหมื่นสองต่อรองได้ นี่ครับผมเอามาแค่ควายนี่บอก
ครับผมสองตัวนี่แหละครับ
อ๋อครับผม อยู่ไหนครับนี่
นี่อยู่บ้านหนองแคน
ควายราคาดีไหมครับช่วงนี้
บ่ทันหูเลยกำลังจับนี่แหละ
เอากำลังเอากำลังจับมาครั้งแรกเลย
ครับครั้งแรกเลย
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เก้าสามศูนย์ครับ
เก้าสามศูนย์ครับผมขอบคุณครับ
นาฬิกาสี่โมงเช้านะครับอ่าอยู่ร่วมกันก่อนนะครับ
คู่นี้นะครับผมห้าหมื่นสองนะครับ
หรือว่าความทางที่นี่
ราคาร้องไว้นะครับ ต่อรองได้
นะครับคุยกับเจ้าหน้าที่ทางอ่า ตั้งฝ่ายจัดเก็บได้นะครับเนาะนะครับ ท่านใดที่ว่ามีธุระเร่งด่วนจะออกตอนเวลา
ครับผมไปกันต่อครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่าย
สวัสดีครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
นะครับ
ตัวนี้เปิดไว้สามสิบหกครับ
สามสิบหก สามสิบหกนะครับผม ท้ายน่าจะได้สักร้อยสามห้านะครับเนาะ
ตลาดนัดโคกระบือ
ได้เนาะ
เพื่อส่งเสริมการตลาดอ่าพอในหอยเข้ากับพักดัน
มาร้อยสามสิบหน่อยๆนี่นะ
ประมาณร้อยสามสิบหน่อยๆเนาะ
ที่ถนนทางไปมาสะดวก
อายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ปีห้าเดือน
ปีห้าเดือนนะครับผมนี่ราคานี้ต่อรองได้นะครับเนาะ ควายบนรถเท่าไหร่ครับ
ควายร้อง สิบเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ด
เพื่อเลย นำโคกระบือ
นี่หมื่นเจ็ดนะครับผมข้างบน
มาแลกเปลี่ยนกัน
ตัวผู้นะครับผม นี่หมื่นเจ็ดนะครับตัวนี้ กำลังน่ารักเลยนะครับผม <laughs> ควายก็มีวัวก็มี นี่ครับผม มาจากไหนครับพ่อ
มาจากห้วยราชครับ
ห้วยราชโอ้มาจากห้วยราชนะครับผม นี่ ครับผมรบกวนคุณพ่อฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้า
ห้าสี่เจ็ดเก้าครับ
ห้าสี่เจ็ดเก้าครับผมขอบคุณครับ นี่ เท่าไรครับนี่
เปิดไว้ตัวตัวหัวโล้นนี่แหละครับ
ครับผม
ตัวหัวโล้นนี่เปิดไว้สามสิบสามครับ
สามสิบสามฝั่งนู้นแหละครับ
ฝั่งโน้นยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามเล่ด้วยไหมครับ
ไม่ครับ
เล่ไม่ใช่เนาะ นี่สามสิบสามนะครับผม
ถ้ายกคู่ ราคาลดลงอีก
ถ้ายกคู่นี่ลดลงอีก
ครับผม
ตัวตัวหัวโล้นนี่ท้องไหมครับ
ไม่ท้องครับวัวสาวครับ
อ๋อวัวสาวนะครับผมนี่เปิดไว้สามสามนะครับ นี่ โล้นธรรมชาติ
ครับผมล้นธรรมชาติครับ
นี่ครับผม ความสูงท้ายน่าจะได้สักร้อย ยี่สิบห้าบวกนะครับเนาะ
ร้อยยี่สิบห้าได้ไหม
ได้อยู่นะครับเนาะ
ครับผมได้ครับได้
นี่ ถ้าถ้ายกยกคู่ แกลดให้อีกนะครับผมนี่ ตัวนี้ก็ความสูงท้ายน่าจะได้สักร้อยยี่สิบนะครับ วัวสาวนะครับผม
ไปเลยห้าสิบ
สองตัวนี้เอาไปเลยห้าสิบ
ครับผม
นี่ครับผม ยกคู่นี่ห้าสิบนะครับผม เออ ราคาโดนดวนนะครับผม <laughs> ครับผม อยู่ไหนครับนี่
บ้านด่านครับ
บ้านด่าน
ครับผม
คนบ้านด่านรบกวนฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ครับ เบอร์โทร
จำได้ไหม
จำไม่ได้ครับเบอร์โทร
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ครับผม
คนบ้านด่าน นี่ ไปกันต่อครับ ผมพาไปดูพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ของใครครับนี่เท่าไหร่ครับนี่
ครับผมผมครับ หาหมื่นครับ
เปิดไว้ห้าหมื่น
ครับเปิดไปหาหมื่น
ผมเดี๋ยวฝั่งนี้ย้อนแสงนะครับมาดูฝั่งนี้ครับ
อายุหน่อยแต่ว่าโครงสร้างไงครับ
แดงแป๊ด
เอา
นี่ครับผม
สี
สีแดงแป๊ด ลูกพ่อไหนครับ ซีวาย นี่ครับผม
ซีวายบุรีรัมย์
ซีวายบุรีรัมย์ <laughs> นี่ครับผม
ใบคิวข้าวโพดใบคิว
งามนะครับผมตัวนี้ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับเนาะ
พ่อพันธุ์
นี่ อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ที่ถึงสองไป
ยังไม่ถึงสองปี ตัวใหญ่นะครับผม
ยี่เก้าเดือน
เขาทัดปง เขา
กล้วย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 
<laughs> ความสูงท้ายร้อยสี่สิบห้าได้นะครับผมตัวนี้
มันบางทีมันใหญ่
อีกตัวได้ป่ะครับอีกตัวเท่าไหร่
ตัวนั้นก็ราคาเดียวกันเลยครับ
ราคาเดียวกัน นี่ อีกตัวก็ราคาเท่ากันครับผม ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ สีอาจจะสู้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้ครับแต่ว่า น่าจะสูงกว่านิดนึงนะครับผมตัวนี้ นี่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงได้นะครับผม
แดงงามจนเขาว่าแดงนี่ครับ
พอครับอายุไล่เรียกกันเนาะ
ครับครับต้นนี้เอาเบอร์เอาเบอร์โทรครับ
ตัวตัวตัวเมื่อกี้ ลูกพ่อไหนครับ
ลูกเอฟ เอฟ
ลูกของ เค เอฟ บ่
เอฟเอฟ
มีใบหลอดไหมครับ
ใบผู้เฒ่าเห็นหายครับ
ใบผู้เฒ่าเห็นหาย
เก็บก็สนใจนะ
พ่ออยู่ไหนครับนี่
อยู่สตึกครับ
อยู่สตึกราคานี้ยังต่อรองได้เนาะ
ครับครับต่อรองได้
ครับผมรบกวนฝากเบอร์โทรนะครับพ่อ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดเจ็ดหก
สามเก้าหนึ่งแปด
สามเก้าหนึ่งแปดครับผมผมครับ
พอร่วมพอร่วม
พ่อร่วมนี่ครับครับ
ต่อรอง
ไปกันต่อครับผม
ตัวนี้เลย
งัวน้อยของใครครับ เท่าไหร่ครับนี่ ยี่สิบสี่ สองหมื่นสี่นะครับผมวัวสาวนะครับเนาะ วัวสาวนะครับผม
เอาเบิ่งถ้วยครับไม่มักถ้วยบ่หนึ่งถ้วยก็มีเด้อ
สองหมื่นสี่ <laughs> ครับผม
ช่วงอยู่ร้อยเอ็ดนึงแล้วนี่หมันน้ำเขาอยู่ดิ
ความสูงท้ายน่าจะได้สักร้อยยี่สิบนะครับ ครับผมราคาน่าเลี้ยงนะครับผมสองหมื่นสี่นะครับผม ราคามินิเลย
กี่ไม่มีไฟกาด
ตัวนี้ด้วยป่ะครับเท่าไหร่ครับนี่ สิบแปด หมื่นแปดนะครับผมนี่ ความสูงท้ายก็จะน่าน่าจะได้สักร้อยยี่สิบเหมือนกันครับ เปิดไว้หมื่นแปดนะครับผม นี่ เอาซื้อเอาไปขุนได้นะครับ สายขุน แม่ลูกด้วยป่ะครับ อ๋อเดี๋ยวฝากเบอร์โทรก่อน <laughs> อยู่ไหนครับนี่
อยู่สตึกนี่แหละครับ
อยู่สตึกนี่ป่ะครับ
ครับผม
รบกวนฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
หนึ่งสองสองเก้า
ครับผมตลาดก่อนนัดก่อนได้มาไหมครับ
ไม่ได้มาครับติดงานศพ
อ๋อครับผม แม่แม่ลูกเท่าไหร่นะครับ
ห้าหมื่นหนึ่งครับ
ห้าหมื่นหนึ่ง
ครับ
ห้าหมื่นหนึ่ง ให้ดูใกล้ๆนะครับ
ของเพื่อนเขาก็เบิ่งอยู่
ห้าหมื่นหนึ่งพันนะครับผม นี่ดูลูกครับตัวใหญ่นะครับผมลูก ลูกตัวผู้นะครับ นี่แม่เขา ใช้ได้นะครับผม ราคาน่าเลี้ยงครับผม เอ ห้าหมื่นหนึ่งพันแม่ความสูงท้ายน่าจะได้ร้อยสามสิบบวกนะครับ นี่ ครับผมคู่แม่ลูกห้าหมื่นหนึ่งพัน ราคานี้ต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับ
อยู่ไหนครับนี่
ไม่ถือตัวนี้สองหมื่นไหม
อยู่ลำดวนนี่แหละครับ
มีลูกมากี่ตัวแล้วครับ
ตัวเดียว
ลูกตัวเดียวด้วยได้กี่เดือนแล้วลูกเขา
โอ้ ห้าเดือนมั้งสี่เดือนครับ
ประมาณห้าเดือนนะครับเนาะ รบกวนฝากเบอร์โทรหนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งเก้า
สี่เจ็ดสี่เก้า
สี่เจ็ดหนึ่งเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งเก้าครับผมผมครับ
ครับ
นี่
นี่ไทยไทยอมวิเชียนเลย
ใช่ใช่ครับ
มีคนสนใจควายไหมครับนี่ควายก็มี
ควายเท่าไหรครับนี่
ควาย ตัวเมียสวยๆหน่อยครับนี่ตาแต้มแก้มจ้ำนี่
แก้ม
เสียงได้อยู่
เออ
หน้าแต้มแก้มจ้ำ
เออ
ถ่ายเป็นตาวิเชียร
เออราคาราคาพื้นบ้านก็
ครับ ผมครับ
ก็ดูทุกวัน
ร้องห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสาม
ต่อรองกันได้อยู่ครับ P E A R N N
นี่คือคู่นี่ใช่ไหมครับ
คู่ทั้งคู่เลยครับ
อ๋อแพ็คคู่เลยนะผม
เป็นพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์แม่บล็อกก็ได้ครับเนี่ย
นี่
เออหน้าตาสวยตัว
หน้าตาสวย
เรียกว่าหน้าสวย
เรียกว่าหน้าสวยเลยครับ เขาดูยังไงครับผมควายนี่
นี่ มีอ่องคอมีถุงเท้า
อ๋อ อ๋อครับ
หางยาวกว่าอืมลำคอได้ครับนมดี
ถุงเท้าหางยาว นมดี
เล็บดี
เล็บดี
นี่มี หัว
ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนู้นครับฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึง
ราคาตัวละสองหมื่น
ราคาตัวละสองหมื่น
กว่าบาท สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาท
ต่อรองกันได้อีกครับ
ครับผม ท้ายเขาประมาณเท่าไหร่ครับนี่
อะไรนะครับ
ความสูงท้ายประมาณเท่าไหร่
ผมสูงไม่ว่าประมาณร้อย ยี่ห้ายี่หกมั้งครับนี่ประมาณนี้แหละ
อืมครับผม เอออยู่อยู่ไหนครับนี่
อยู่สตึกนี่แหละครับสตึก
อยู่สตึกเหมือนกัน
ใกล้ๆ มีแต่สตึก
รบกวนฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ